สวัสดีครับนี่ nontok อยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ วันนี้ จะมา ลองทำทีมแมลงดูนะครับ มีคนเขาอยากเห็นเขาอยากจะลองทำทีมแมลงดูนะ ก็เลยว่าอ่า เดี๋ยวลอง มาทำให้ดูดีกว่า ก็สำหรับทีมแมลงนะครับ มันก็ต้องมีเจนเช็คก่อนใช่ปะ เราไปหาทีมก่อน แรกก็ต้องมีเจนเช็คซึ่งเป็นตัว buff ใช่ไหม ส่วน skill วันนี้ผมจะไม่ ไม่บอกนะ ไปอ่านเอาเองนะ ตัวที่สองก็จะเป็นยุง ยุงยุงยุงนี่ ตัวนี้ ตัวที่สาม ก็เป็นโฮโอก็ได้นะครับ หรือเป็นเป็ดก็ได้แล้วแต่ว่าเราไปเจอกับทีมอะไรนะครับ เป็ดตัวนี้นะ เนี่ยนะ ตัวนี้ก็ได้ เป็ดตัวนี้มันมีคุณสมบัติตรงที่ว่า มันสะท้อนสถานะได้ ในสอง turn แรกนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน ในสอง turn แรก อันนี้พีเหลือครึ่ง เพิ่มฮิวเนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย ทุกครั้งที่ทีเราหลีเพิ่มป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลสอง turn แล้วก็ นี่ไงลบ debuff ทั้งทีม อ้าว ดิน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็น skill buff เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ Endu แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ หลบหลีกนะครับ มันจะดิ้นมาไหนนะ เมื่อติด debuff จากศัตรูจะสะท้อนกลับนะครับ มีผลสอง turn ตอนนี้เป็น skill buff ของเป็ดนะ มันจะมี skill heal หลาย skill เลยล่ะ อันนี้ก็เป็น heal อันนี้เป็น skill โจมตีนะ แล้วก็อันนี้ heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเอง นะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้ นี่ทีมเราเท่าไหร่ห้าล้านกว่า อันนี้เรา ความสนิทไม่ถึงเหรอ ไปถึงสี่สิบไป ก็อันนี้มันเจนเช็คมันจะมีแผ่น ของมันนะเป็นอาวุธของมัน แนะนำให้เลือกเป็นแผ่นแผ่นสีแดงนะแผ่นทัดไฟ สามารถทำ master ได้ด้วยนะตัวเนี้ย master ได้หมดเลย ตอนนี้ของผมมี master ตัวนี้แล้วตัวหนึ่ง อ่า อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้นี่ว่า ต้องปลดล็อก skill มันก่อนครับ ต้องทำความสนิทก่อน อ่า แล้วนี้ล่ะ อ่า อันนี้ยังไม่ได้ทำเลย <laughs> ต้องปลดล็อก skill ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใช้ skill ไม่ได้ ดีแล้วที่มาดูก่อน มาเท่าไหร่แล้วแปดสิบเอ็ดเลย ทีมเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบล้านเหรอ อันนี้ผมจะลองแบบที่ว่าเราไม่ใส่ของนะ อันนี้ไม่ได้ใส่อาวุธนะเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังริบบิ้นไม่ได้ใส่ ดิสดิสไม่ได้ใส่นะครับนะครับดิสไม่ได้ใส่ นะครับดิสไม่ได้ใส่ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถของมันกัน ประดับก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวค่อยมาเลือกใส่ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ นี่นะประดับไม่ได้ใส่ ไอทีมเรายี่สิบล้านอันนี้ต้องขออนุญาตไปลองกับเพื่อนนะครับ เลือกเพื่อนที่เลิกเล่นไปแล้วแหละ เราลองที่ อันนี้ก็สามสิบล้านนะ อันนี้ก่อนแล้วกัน ยี่สิบล้าน ของเขายี่สิบสี่ ก็สำหรับ skill ยุง พิษยุงเนี่ยมันร้ายกาจมากนะครับถ้ายิ่งเจอพวกเด้งเลื่อนแรงๆนะ มันก็จะโอ้โหเจอบินก่อนเลย <laughs> แล้วเวลาเปิด buff ก็เปิด buff เข้าไปเนี่ยมันจะติด ไอ้สะท้อน debuff ได้ นี่แล้วก็ยิงพิษไปเลย ปรับเข้าไป อันนี้จะเป็น แล้วก็ยิง skill เหล็กเข้าไปไอ้ buff ของเจโนเช็คอ่ะมันจะ ตีเป็นหมู่อย่างนี้นะเห็นไหมมันจะสะท้อนอย่างนี้ออก skill เดี่ยวจริงแต่มันตีเป็นหมู่คล้ายๆผลของ ไอ้นี่เลย อ่าเซทันเดอร์นะครับ อันนี้สร้างความเสียหายถ้า fairy ลดฮิตของเป้าหมาย เรากลัวตายเราใช้อันนี้ก็ลดฮิตของเป้าหมายอ่านี่ลดฮิตแล้ว เกือบตายครับ นี่เราก็ยิงพิษเข้าไป อ่าเห็นไหมพอได้ buff แล้วอลังการนะครับ แต่ยุงเนี่ยมันค่อนข้างบางนะ นี่ถ้าเราไม่ได้ buff เนี่ยแย่เลยนะ ยิงธาตุไฟเข้าไปก่อน ถ้าเป็น master ก็จะยิ่งกว่านี้นะ แช่แข็งเข้าไป เดี๋ยวเขาดูพิษยุงนะ นี่ติดพิษแล้วเลือดออกจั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 กเลยเห็นไหม โอโอก็ติดเลือดออกจักจักจักเลยเห็นไหม แล้วลดฮิตตัวนี้อีกตัว แล้วก็ใส่พิษเข้าไปอีก ให้ติดพิษจักจัก เนี่ย เลือดเขาจะลดไปเองเห็นป่ะ มันดีตรงนี้แหละ ถ้ายิงเขาเด้งเลือดแรงอ่ะเขาก็ยิงลดแรงนะครับ แล้วพิษของยุงเนี่ยมันล้างไม่ได้ด้วย นี่แหละที่สำคัญ นะ นี่เราก็ฮิวเข้าไป เราจะไม่ติดสถานะด้วย เก่งไหม ก็ถ้าเกิดว่า เราจะไม่ใช้เป็ดก็ได้นะครับใช้โฮโอแทนก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะให้มัน ไอเนี่ย มันตายยากขึ้นอ่ะ แต่เนี้ยเซตถ้าเกิดว่ามีเซตแล้วนะผมแนะนำถ้าไม่ได้ใส่เซตโฮโอนะ แนะนำเป็นเซตไอ้นี่ เซตแดง เซตเพิ่มโกรธนะครับ เพื่อที่จะให้โกรธมันขึ้นเร็ว อ่าแล้วเซตแดง ยิ่งมันใช้ ulti เร็วมันก็ยิ่งดีครับ มีเซตแดงว่างอยู่ไหม อ่ะอันนี้ เนี่ยครับ ยิ่งมีเซตแดง เนี่ยมันผลของมันจะเป็นเริ่มความโกรธเพิ่ม แล้วเพิ่มความโกรธใช่ป่ะ ตรงนี้แหละ เรายิ่ง ulti เร็วแล้วมันก็ยิ่งดีอ่ะ ใส่ไปก่อนเลย ใส่ไปก่อนเลย แล้วสำหรับยุงปั้นก็คือเน้น speed อย่างเดียวนะครับ damage ไม่ต้องเน้นเลยเพราะมันอาศัยพิษของมันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่เป็นเซต เซตถึก เซตแม่น เซตอะไรก็ได้ครับ ตรงนี้ ใส่เป็นเซตโฮโอก็ได้ครับ เซตโฮโอเหลือไหม อ่า เซตโฮโอขาดสร้อย ทันเดอร์ อ่า ทันเดอร์เหลือ ใส่ทันเดอร์เลยไหม <laughs> ใส่เซตแม่นดีกว่า ตัวนี้มันจะเป็นสองสายนะครับ เราเล่นสายไหนก็ได้นะครับ ใส่ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปตีเยอะๆ ตอนนี้ใส่ทันเดอร์เลย เพราะอันนี้เราต้องการ speed เยอะๆ เอาไว้ผมจะยังไม่ใส่นะ อ่า เอฟ พี ซี พอดีเลย ตัวนี้มันเป็น เอส พี ซี นะ อ่า เอส พี ซี ก็มีตัวนี้ไม่ได้มาตัวนี้เนี่ยอาวุธของมันจะเป็น อ่า ต้านทานไฟ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะตัวมันแพ้ไฟคูณสี่ใช่ไหม มันท่าแมลงกับธาตุเหล็ก ต้องใส่อันนี้นะครับ เวลาเจอไฟจะได้ไม่เจ็บหนักนะครับ อาวุธของมันสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธ master ได้นะครับ ใช้ตรงนี้ คล้ายๆกับของมิวเกาะนะ ตอนนี้ อ่ะเป็นอาวุธ master ได้ ส่วนของยุง จะใส่เป็น เขี้ยว speed ก็ได้นะครับ เพราะมันเน้นพิษอย่างเดียวเลย อันนี้ดิส skill ดิส skill ถ้ามีเพิ่มโกรธก็ใส่ไปด้วยนะครับ มันยิ่งโกรธเร็วเท่าไหร่ มันยิ่งใช้ ulti เร็วอ่ะ นี่ใส่ประดับแล้ว ยี่สิบ อันนี้คือเพื่อนเลิกเล่นไปหมดแล้วนะ <laughs> ที่มาลองเนี่ย อ่า นี่เราลองยี่สิบสามไปแล้วยังเนาะ ลองยี่สิบสามกันเนาะ ก็จะใช้โฮโอมันก็ต้องมาไล่ speed กะว่าให้ยุง ได้ buff พอดีอะประมาณ โอ้โห เปิด buff ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนไฟ เปิด buff เข้าไป อันนี้มี skill หมู่ไหม skill เดี่ยว skill เดี่ยว มีแต่ skill เดี่ยวนะครับ เราต้องตียักษ์ให้มันตายก่อน งั้นเราต้อง โดนสียักษ์ อ่า นี่เราจะตีมันโดนหรือเปล่าเท่านั้นแหละ โอ้ยหายไปเลยครับ ถึงก็หาย ฮิวก่อนครับ ลดฮิต ลดที่โทโอไปก่อน นี่แหละ เราก็ใช้อันติ มังเข้าไปแล้วคอยดูลด เลือดเขาลดนะ ก็จนกว่ายุงจะตายครับ อ่าเลือดลดพวกพวกดูโฮโอเกือบตายแล้ว แห โฮโอเกือบตายแล้ว ก็ถ้ายุงเรายืนไหวนะ เขาก็เลือดลดจนตายอ่ะ เอาง่ายๆนะ นี่เราเปลี่ยนไปลองโฮโอบ้าง ถอดประดับทันเดอร์ออกก่อนเนาะ ก็ถ้าใส่ดิสอะไรมันก็จะ ดีกว่านี้นะ อันนี้ดิสเรายังไม่ได้ใส่นะไม่ได้ใส่ดิสฮิลมันก็เลย อันนี้หน่อย อ่าเราเปลี่ยนไปใช้โฮโอ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ ใส่ประดับ โฮโอผมแนะนำให้เป็นใส่เซตแดงเหมือนกันนะเพิ่มโกดเพราะเวลามัน ulti อ่ะ เนี่ยนะมันจะต้านการตายได้นะครับยิ่ง ulti เร็วมันก็ยิ่ง ตายยากอ่ะ อ่ะมันจะมีผลต้านการตายหนึ่งครั้งใช่ไหม อ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ passive ทุกๆสิบ turn จะ ใช่ป่ะ อ่ะ นี่ไง cooldown skill สิบ turn หลังจากโฮโอตายแล้วจะฟื้นฟูชีวิต หนึ่งครั้งเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี cooldown skill สิบ turn ก็คือทุกๆสิบ turn มันจะต้านการตายได้หนึ่งครั้งนะครับสำหรับ passive แล้วก็มี ulti นี่ตรงนี้ สร้างความเสียหายธาตุไฟ เลือดยิ่งน้อยพลัง skill ยิ่งแรงโจมตีแล้วจะได้ผล Body เอ เอส มีผลสอง turn แล้วก็ อ่า จะเลื่อนสิ นี่ไงหลังจากโฮโอตายแล้วจะฟื้นฟูชีวิตหนึ่งครั้ง และเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี จากค่าสูงสุดมีผลหนึ่ง turn ผลนี้ลบล้างไม่ได้เนี่ยครับที่ว่ามันยิ่ง ulti มันก็ยิ่งตายยาก เนี่ยครับตรงนี้แหละ ดังนั้นใส่เซตแดงแต่เซตแดงเราไม่เหลือแล้วมั้ง งั้นก็ใส่ Thunder ไปก่อนเนาะ อ่ะกดผิด เราไม่มีช่องโอนะใส่ Thunder ไปก่อนแล้วกันผิดสายก็ช่างมัน เราเน้นให้ดูเฉยๆเนาะ อ่าเหลือรองเท้านี่ อ่าโอเค ทีมเท่าไหร่ยี่สิบสาม แล้วไปลองยี่สิบสามเมื่อกี้เลยนะ คืออยู่ไหนยี่สิบสามอ่านี่คนนี้ ก็เห็นว่าเขาอยากเล่นทีมแรงก็เลยมาลอง ทำคลิปให้ดูเฉยๆว่าจะใส่ตัวไหนดี นี่ดับแรกเราก็เปิด buff ไปก่อนเลย แล้วก็ยิงตัวนี้ไปก่อนเพราะมันจะติดไอ้นี่ อ่าได้ผล thunder ครับ อย่างนี้ยุงเราก็จะไม่ตายแน่ๆเห็นนะ นี่เราก็จะ เป่ามันเข้าไป พอ ulti เราก็จะไม่ตายครับ จะมีผลต้านการตายหนึ่งครั้งนะครับเวลาใช้ ulti อ่าได้ buff แรงแล้ว skill Z ไปเลยไหมอ่าใช้อันนี้ก่อน skill Z ไปเลยดีกว่า คอยดูเลือดของพวกเขาให้ดีนะ ลดพวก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 เห็นนะเกาะหายไปแล้ว อ่า รับก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย <laughs> น้อยใจตายไปแล้ว ขอเคลียร์โลก เผาอยากให้ตายก่อน เฮ้ยหรือว่ามันล้างได้วะ หรือยักษ์มันล้างได้วะยักษ์มาร์เนี่ย แล้วก็ยิงเข้าไปจักจัก ติดพิษเข้าไปแล้ว นะแค่มีโฮโอก็ชีวิตเปลี่ยนครับ แล้วเราก็จะยังไม่ตาย เลือดออกจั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 กแล้ว เหมือนเขาจะโดนลด speed ด้วยป่ะเนี่ย อ่าเรียบร้อย นะ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ อย่างนี้เราลองขยับไปที่ ยี่สิบห้าแล้วนะ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปที่สามสิบ ก็คือเราทำยังไงก็ได้ไม่ให้ยุงมันตายแค่นั้นแหละ อ่าเจอ บี ดี บิว เลย เอาเปิดปั๊บก่อนไม่ให้ยุงมันตาย โอ้ยติดแช่แข็ง โอ้ยโอ้ย ล้างได้ล้างได้เปิดปั๊บทีของเราแหละ ทีของเราแล้ว มังไป นั่นไงเลือดรถควบ อย่าเพิ่งตายนะทิศ เนาะโฮโอไม่ได้เปิดบัฟ โอ้ย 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 เห็นไหมเลือดเขาลดพวบพวบพวบเลยนะ นะ ก็ถ้าเรายืนไหวก็โอเคอยู่แหละ อ่าลองมาดูอันอื่นบ้าง เมื่อกี้ไม่ไหวนะ ติดแข็งไม่ได้ตี ลองดูอันนี้บ้าง ขอสังเกตที่เลือดของเขาให้ดีนะครับ นี่แหละคือผลของยุง damage ไม่เน้นครับ เน้นพิษอย่างเดียว มีสามสิบล้านแล้วนะ อือหือ เจอตัวมหาถึกด้วย เป่าก่อนเลย ปั๊บ เผาก่อนเลย โดนเผาซะแล้ว ปั๊บเข้าไป นี่ติดพิษยุงเข้าไปแล้ว คอยสังเกตที่อีธานให้ดีนะ เราก็มาเล่นปิกาจูมั่ง เดี๋ยวยุงตาย อ่ะ เกาะเขาหายไปแล้วเห็นไหมนี่แหละบัฟแมลงด้วย ถึงที่แล้วล่ะ ปั๊บเข้าไป เดือดรถทุกพวกครับ อุ้ย อุ้ย นี่เลือดรถพวกครับ เห็นไหม นี่เขาจะตายแล้วก็ซ้ำให้ตายก่อนดีไหม ปิกาจูก่อนดีกว่า อ่า ปิกาจูตายไปแล้วหนึ่ง นี่ยิงให้เขาตายไปก่อนเนาะ นี่เราก็เผาไว้ยาวๆ อ่ะ ชนะ <laughs> นี่ถ้าเขาเด้งเลือดแรงกว่านี้ยิ่งสนุก ดูสนุก นะ เราแพ้ยี่สิบห้าล้านมาแต่เราชนะสามสิบล้านใช่ไหม อ่ะ ลองดูอีกคนหนึ่ง ก็ผมว่าเหมาะนะ ยืนกับโฮโออ่ะ อาศัยบัฟอมตะช่วยไม่ให้ยุงมันตาย งั้นเราได้ดูตีนช่วยด้วยแหละ เอาตายจะแล้วไง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ถ้าอย่างนี้ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว เอาตัวดูดตีเราตายก็จบอ่ะ อ่า อ่าลองที่ยี่สิบสามล้านแล้วกันเนาะ ของเขาทีมบินป่ะเนี่ย ก็อย่างที่พูดกันบ่อยๆนะครับว่าพลังมันแค่ตัวเลขมันเอามายึดติดมากไม่ได้นะครับ เราจะเอายักษ์ให้มันตายก่อน เราก็เกือบตายครับ มีโล่ไหมไม่มีโล่นะ ไปบัตรแมลงครับ โอ้โหโดนไฟเผาพวบๆเลย <laughs> เกือบตาย skill หมูพอดีครับ โดนมันไหม อ่าเลือดออกจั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 กเลย อ่าเห็นนะเลือดลดบานแบะเห็นนะ นี่ถ้าไม่ติดเกาะเลจินะสนุกเลยล่ะ การเชนเราเช็คตายไว้ก่อนครับ เลือดออกจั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 กเลย อ่าเห็นไหมนี่แหละผลข้อดีของตัวดูดตีน เนี่ยอันนี้เขาเด้งเลือดไม่ค่อยแรงนะ เราออกไปก่อน อยากเขาตายยังยังไม่ตายใช่ไหม เอาแล้วไปยิงไฟอย่างนั้นเอาสามไปอีกดอกหนึ่ง เหมือนเขาโอเขาจะนิ่งแล้วป่ะ โอ้ยตายจนได้ ก็มันจนกว่ายุงจะตายครับ เลือดมันจะลดอยู่ไง อ่าแสดงว่าโอ้โหเขาตายไปนานแล้ว <laughs> นะครับก็พอเห็นภาพนะครับ สำหรับทีมแมลงถ้าจะเล่นนะ ก็ถ้าให้ครบเครื่องจริงก็จะต้องเป็น อ่ากดผิด ถ้าให้ครบเครื่องจริงนะก็จะต้องเป็น ใส่ลิสกิลเพิ่มกดห้าสิบ แล้วก็ลิสรวบรวมนะครับส่วนประดับใส่เซตโฮโอนะครับ หรือจะใส่เป็นเซตแดงนี่ก็ได้ถ้าทำบัวแดงแล้วอาจจะได้ ulti ใน turn แรกเลยนะ สำหรับยุงนี่นะ เน้นเพชรไม่เน้น damage ครับ ถอดไปก่อนเดี๋ยวผมลืมถอด ส่วนโฮโอก็ทำปกติครับเน้น speed ครับเพื่อที่ว่าจะเปิด buff อมตะให้ไอ ให้ยุงเราอะนะ รองเท้าเรามีอันนี้นี่หว่า อันนี้เราถอดหมดแล้วเนาะ อันนี้ขนาดอาวุธเรายังไม่ได้ใส่ดิยังไม่ได้ใส่นะถ้าใส่แล้วก็น่าจะโอเคกว่านี้แหละ เนี่ยดิสไม่ได้ใส่นะ อันนี้ใส่อาวุธไว้แล้ว นะครับก็พอเห็นภาพนะครับ สวัสดีครับผม